สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการขนานแบตเตอรี่นะครับ ที่มีขนาดแอมป์ไม่เท่ากัน แล้วก็จะใช้เพียง charger ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ BMS ควบคุมเพียงตัวเดียวนะครับ โดยระบบของผมนะครับเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ปีแรกผมก็มีแค่ 72 แอมป์ชั่วโมงนะครับ ปีที่ 2 ก็ขนานเพิ่มเข้าไปในระบบอีก 100 แอมป์นะครับ รวมเป็น 172 แอมป์นะครับ แล้วก็ปีถัดมานะครับ ก็เพิ่มเป็นอีกไปอีก 200 แอมป์นะครับ รวมๆก็เป็น 372 แอมป์นะครับ ตอนนี้ ระบบควบคุมการชาร์จของผมก็ใช้แค่ระบบง่ายๆนะครับ เป็นบอร์ด XHM 604 ธรรมดานะครับ โดยการขยายกระแสด้วยการไปขับรีเลย์ภายนอกนะครับ แล้วก็ชาร์จเข้าระบบพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูแบบการต่อในคลิปนะครับ ก็ตอนนี้สมมุติระบบผมชาร์จอยู่ที่ 36 แอมป์นะครับ มันก็จะเข้าไปชาร์จพร้อมๆกันนะครับ ทั้งระบบ 72 แอมป์ 100 แอมป์ แล้วก็ 200 แอมป์พร้อมกัน แล้วก็จะเต็มพร้อมกันตัดพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็เข้าไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูปัญหานะครับ หากเพื่อนๆไปต่อขนานกันแบบนี้นะครับ โดยแบต2ขนาดนะครับ ที่อนุกรมกันแล้วก็ไปขนานกันที่ขั้วบวกและขั้วลบนะครับ แบตที่แอมป์น้อยกว่านะครับ มันก็จะเต็มก่อนนะครับ แล้วก็ overcharge นะครับ หากไม่มีตัวควบคุมนะครับ หรือ BMS นะครับ ส่วนตัวใหญ่มันก็จะเต็มทีหลังนะครับ ฉะนั้นบางคนก็จะไปต่อแยกอิสระนะครับ BMS ของใครของมันนะครับ เพื่อแยกการทำงานไปนะครับ ของใครเต็มก่อนก็ตัดไปก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่ overcharge นะครับ ทีนี้วงจรการต่อแบบนี้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ มีมานานแล้วนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเห็นนะครับ และคงคิดว่าเขาให้มาต่อขนานกันเป็นแบตขนาดเดียวกันนะครับ ซึ่งการต่อแบบนี้เป็นการต่อแบบผสมนะครับ โดยการนำแบตอนุกรมของแต่ละชุดนะครับ ไปขนานกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือวงจรที่ผมต่อใช้งานจริงอยู่นะครับ แต่ผมจะเขียนให้เพื่อนๆดูเป็นระบบ CS นะครับ ซึ่งผมก็จะมีนี่นะครับเป็น 72 แอมป์ชั่วโมงนะครับ ที่มาก่อนเพื่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็เพิ่มเข้ามาเป็นระบบ 100 แอมป์นะครับ แล้วก็ 200 แอมป์ตามลำดับนะครับ แล้วก็จะต่อเพิ่มไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ซึ่งถ้าหากจะต่อแบบนี้นะครับ ของใครที่มี BMS แยกชุด 3 ชุดอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ไปเลือก BMS ตัวที่แอมป์สูงที่สุดในระบบนะครับ ที่พอใช้จ่ายในระบบของเราได้สบายๆนะครับ เลือกตัวที่แอมป์สูงที่สุดมาใช้แค่ตัวเดียวพอนะครับ การต่อก็แค่จ้ำถึงกันหมดนะครับ ลูกแรกก็ถึงกันหมดนะครับ โดยจ้ำจากขั้วลบก่อนนะครับ ขั้วลบของลูกแรกนะครับ จากนั้นก็เรียงลำดับไปเรื่อยๆนะครับ จนลูกสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราต่อเข้าหากันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวแบตแต่ละลูกนะครับ มันจะเกี่ยไฟเข้าหากันเองนะครับ นี่นะครับ แบตลูกที่ 2 มันก็เฉลี่ยไฟเท่า ๆกันนะครับ แล้วก็เราก็มี Active Balancer ต่ออยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง balance แบตนะครับ เดี๋ยวมันจะทำหน้าที่ของมันเองนะครับ โดยการต่อแบบนี้เราไม่ต้องมากลัวแบตลูกเล็ก 72 แอมป์จะเต็มก่อนนะครับ เพราะว่ามันโดนคุมที่ 100 แอมป์และ 200 แอมป์นะครับ หากแบต 200 แอมป์ไม่เต็มนะครับ แบต 72 แอมป์มันก็จะไม่เต็มนะครับ เพราะว่ามันวัดจุดค่อมจุดเดียวกันนะครับ บวกและลบมันวัดจากจุดเดียวกันนะครับ ดังนั้นต่อแบบนี้นะครับจะสะดวกต่อการใช้งานเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องไปแยก BMS หลายตัวนะครับ แค่ตัวเดียวก็เอาอยู่นะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมต่อนะครับ จากชุด 72 แอมป์นะครับ ชุดที่ติดตั้งก่อนเพื่อนเลยนะครับ ก็จะมีการจ้ำจากจุดแบตเตอรี่แต่ละลูกนะครับ ลูกที่ 1 นะครับ ก็ไปหาลูกที่ 1 ของแบต 100 แอมป์นะครับ แล้วก็ 200 แอมป์นะครับ ลูกที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะไปหาแบตลูกที่ 2 ของ 100 แอมป์และ 200 แอมป์นะครับ ต่อสายไฟสำคัญนะครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ หากเพื่อนๆมีงบเยอะก็ใช้สายใหญ่ ๆ ไปเลยนะครับ อย่าใช้สายเล็กนะครับ เพราะว่ามันจะมีการใช้งานแบ่งกระแสกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะได้แรงดันที่เท่า ๆกันนะครับ ครับระบบที่ทำรวมๆมานะครับ ก็จะเข้าปีที่ 4 แล้วนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมเลยได้มาบอกต่อกับเพื่อนๆนะครับ ส่วน Active Balancer นะครับ ไม่ต้องถอดออกนะครับ เรามีเยอะยิ่งดีนะครับ ช่วยกันเกลี่ยกระแสนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ